ขึ้นมาใส่บนหลังคานี้เราก็จะวางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการวางจะมี2แบบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับร้าน TatumRack ครับพาท่านมาดูวิธีการติดตั้ง แร็คหลังคา ทรงเหล็กนะครับ หน้าเท2 สเต็ปกับตัว ชุดขาจับ Toyota New Fortuner นะครับผมนะครับ ตัว ชุดขาจับนะครับของตัว New Fortuner นะก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาตัวน็อตนะครับ กับตัวแหวน แหวนกันคายนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็หมุน โอเค หมุนรวมๆไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปใส่กับบนหลังคารถนะครับ ขึ้นมาใส่บนหลังคานี้เราก็จะวางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งระยะนะครับ อยู่ที่ตัวแหลกนะครับว่าความกว้างความยาวเท่าไหร่อย่างตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ70เซนนะครับ เราก็ตั้งให้มันได้70หลังจากได้70ปุ๊บนะครับ เราก็จะ ใช้ตัว ไขควงหรือสว่านที่เป็นไขควงนะครับ บีบให้มันเข้ามาแบบนี้ นะครับ นี่ให้แน่นเลย นะครับ ทั้ง4ตัวก็ทำแบบนี้นะครับ นี่เราจะตั้งแบบนี้นะครับ ทั้ง4ตัว นี่ครับเป็นการวางขาก่อนนะครับ แล้วจะ ยกแหลกขึ้นไปวางนะครับ จากด้านบนนะครับ อันนี้เป็นการวางตัวแหลกหลังคาเหล็กนะครับ ขนาด1.60 มคูณ1.10 มนะครับ จริงๆวิธีการวางจะมี2แบบนะครับ แบบนี้คือขึ้นจากด้านข้างนะ ใช้คนเดียวนะครับ ขึ้นไปวางแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจับนะ แบบนี้ครับ ถ้ามี2คนก็จับยกขึ้นจากด้านหลังได้ หลังจากวางขาเข้าไปนะครับ ตรงตำแหน่งแล้วนะครับ เราก็จะใช้น็อตนะครับ นี่น็อตแบบนี้นะ น็อต พร้อมแหวนนะครับ ใส่เข้าไปตรงรูของมันนะครับ ตัวนี้ก็จะ มาใส่ตรงนี้ครับ รูมันจะมีอยู่6รูนะครับ เราใช้รูคู่กลางนะครับ เนี่ยรูกลางนะครับ นะครับ หลังจากเราใส่นะครับ เราก็จะใช้ตัวน็อตดาวนะครับ ใส่จากด้านล่างนะครับ หมุนด้านล่างเอาไปลองด้านล่างนะครับ แล้วก็ หมุนไขให้มันแน่นนะครับน็อตดาวนะครับสอดไปแบบนี้นะก็หมุน ทำทั้งหมดนะครับ ทั้ง4ตำแหน่งนะครับ ผม ให้หลวมๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาไขน็อตอีกทีหนึ่งครับ นะครับ หลังจากเราไขน็อตหลวมๆไปทั้งหมดทั้ง8ตัวนะครับ แล้วก็เราก็จะเอาฝาปิดตรงนี้ครับ เนี่ยเป็นการปิดเก็บงานตัวหัวน็อตนะครับ แบบนี้นะ เราก็จะใช้ฝาปิดเก็บงานนะครับ ทั้ง4ด้านนะครับ เนี่ยครับ หลังจากเราติดตั้งไปครบแล้วนะครับ เราก็จะมาเล็งนะครับ ก็คือนี่ครับนี่ตัวเล็งนะครับ ตัวตึงแคลายเนี่ยตัวนี้นะครับ ไว้เล็งนะครับ แต่ไม่ยิงนะเล็งอย่างเดียว พอเราได้ center นะครับเราตั้งให้มันกลางๆเราก็ไล่ ยึดนะครับ ทั้ง4ขานะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับว่าใครจะใช้แบบไหนนะครับ หัวน็อตเนี่ยใช้เบอร์13นะครับแล้วก็จะมีฝาจุกปิดเก็บงานด้วยแบบนี้นะครับ เพื่อความเรียบร้อยครับ ก็ เรียบร้อยครับ ทดสอบความแข็งแรงนะครับ โยกให้ดูนิดนึง โอเค เป็นนั้นเรียบร้อยครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง TatumRack ด้วยครับผมร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ปากซอยรัตนาธิเบศร์ 14 นะครับไปมาสะดวกครับผม เบอร์โทรศัพท์ 083-2386984 สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ